ก็ได้จะกินเค้กอ่ะโอ้ในที่สุดฉันก็ได้จะกินเค้กนี่เค้กอืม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 อร่อยอร่อยอู้เค้กอยู่ไหนเนี่ยอืมอืมลาวาเลยอืมอืมอร่อยอืมอร่อยโอ้เค้กมาเลยโอ้ยังกินอยู่เลยวิ่งหิวเลยไม่เพื่อนสวัสดีโอ้ยนายไปทำอะไรมาอะไรน่ากลัวจังเลยอะก็ฉันไปทำสล็อตมาไงอันนี้เลื่อยตัดเลื่อยใจเลื่อยไอ้นี่เลื่อยตัดเลื่อยตัดเลยฮ่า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 ตามเลยกระสุนปืนที่หัวฉันเชี่ยฉันคือเชนซอกันนี่ล่ะไม่เลยพูดต่อดีกว่าในที่สุดฉันก็ฆ่าเจ้านี้ได้อู้นี่อู้โอ้ตอนนี้รีบวิ่งไปกินไปกินข้าวดีกว่าโอ้ยแม่นะโอ้โอ้รีบวิ่งไปกินข้าวกันเลยโอ้ยมันเครื่องอะไรเนี่ยโอ้ไม่ปัดทิ้งไปเลยโอเคแล้วไปกันเลยดีกว่าโอ้ลืมไปเลยฉันมี skill ความเร็วเรื่องความแสงมาเนี่ยอ่ะ แล้วเยี่ยไปกินข้าวที่แม่ทำไว้ให้เลยโอ้ในที่สุดฉันก็กินข้าวแม่ของฉันเสร็จว่าทำไมปืนของฉันหายไปไหนเนี่ยโอ้เสียดายโอ้สวัสดีครับทุกคนนี่นายไปทำอะไรมาโอ้สยามกรรมเหรอโอ้โคตรน่ากลัวเลยเนี่ยมันยิงเลยโอ้เลื่อยก็แน่นหนาเลยเนี่ยโอ้ยิงจากข้างบนนะโอ้ก็แน่นหนาดีเหมือนกันนะเอ้ยนายทำฉันทำไมยังไงไงออกไปออกไปไปเลยออกไปโอ้ยนายทำอะไรผมเนี่ยโอ้โอ้ขอโทษโอ้ขอโทษ sorry sorry นี่ไม่ทำแล้วเฮียเออไอ้สุดท้ายก็แก้แค้นได้แล้วเพ่ผู้เห็นแล้วฉันนี้แหละกินอะไรไม่รู้กินกินกินอืมอืมต้องอร่อยอร่อยนี่อย่างนี้ก็มีอีกฉันต้องกินให้มันอุ้ยไงมาแล้วมาแล้วอร่อยอืมขอกินอะไรเลยโอ้โหน่ากินสวยไปเลยไม่แกเริ่มหัวดีนี่สเต็ปการค่ะไม่จะเป็นเนี่ยสเต็ปเลยด้วยเนี่ยสเต็ปเลยเนี่ยสเพี่แชมป์ซ้อมไหม เอาแต่แต่เออใช่ไหม เออก็ช่างมันแล้วก็ไม่ไม่ไม่ฟันเลยฟันฟันฟัน ไม่ฟันฟันฟันนะ วีแกตายซะนี่ฮ่า วีแกเตะเลย เฮ้ยแกตรงนี้ไม่ได้ เชีย อ่า อ่าฉันขอโทษไปฉันทำเฮ้ย ฉันไอ้ แกของแกแค่ใช้เลื่อย ไม่ใช่เลื่อยเหรอเมื่อกี้ฉันก็ตัด แกไปครึ่งท่อนเลยอ่ะ อ่าขอโทษก็ได้เฮ้ยฝูงซอมบี้ต้องออกมา อ่าก็คือฝูงซอมบี้เฮ้ยพวกแกอยู่นี่เชีย เออกินแล้วแกแล้วโอ้ยแกอยู่นี่ เฮ้ยแกหยุด แกไปตายซะ เยี่ย ว้าฮะ ฉันโผล่เข้ามาที่ไหนเนี่ยฮะ นี่มันนี่มันโลกนี่มันโลกต่างดาวเหรอ ฉันไม่เคยเห็นที่นี่เลย เฮ้ย เฮ้ยมีปืนให้เลือกอีกเยอะเลยเฮ้ย โลกต่างดาวที่ชัด เฮ้ยนี่คือปืนที่ฉันไม่เคยเห็นเลย เฮ้ย เป็นโลกต่างดาวหรือเปล่าเนี่ย เห็นนะ ฉันกลับเป็นหมัดเดิมกันดีกว่า เฮ้ยตัวฉันตัวเขียวด้วยเฮ้ย ฮะ เฮ้ยเฮ้ยตัวฉันเป็นอย่างนี้อ่ะเฮ้ยใครก็ได้ช่วยด้วย เออตัวฉันกลายเป็นแตงโมไก่ ฮะ พูดแต่ล่างนี้มันก็เท่ดีนี่ โอ้ร่างนี้ก็เท่ดีโอเค คือตอนนี้ฉันมีล่าไปเที่ยวแล้วโอเคไปกันเลยโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวแต่ไอ้ตรงนี้มันก็เสียวเหมือนกันเนี่ยโอ้โอ้ยตรงนี้ก็แค่ทางเล็กๆเองอะเชี่ย เออไหนดูสิโอ้ตรงนี้สามารถใส่ของได้เยอะเลยดีกว่า ดีกว่าต่างดาวฉันอีกอะโอ้ต่างดาวฉันไม่มีอะไรเหมือนอย่างนี้เลยเนี่ยโอ้ โหมันโอ้ ในโลกนี้สมจริงมากโอ้ โคตรดีเลย โอ้ยฉันเข้ามาในต่างโลกอีกอันหนึ่งเลยนะโอ้สวัสดีเพื่อน เพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะโอ้สวัสดีโอ้นี่ฉันต้องตัดเขาหรือเปล่าโอ้เหี้ย อย่า โอ้ไม่เป็นไรเลยสงสัยเขาน่าจะกำลังยืนทำอะไรอยู่เออใช่เกมฉันฉันก็เป็นอย่างนี้แหละโอ้ นี่มีบ้านเฮ้ย เฮ้ยในนี้มีบ้านด้วยเฮ้ย ฉันต้องรีบหนีเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะมาจัดการฉัน ตรงนี้ตรงนี้เอ้ยฉันเป็นตัวประหลาดใช่ใช่ใช่ฉันตัวประหลาด ฉันเป็นตัวประหลาดตรงนี้เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยฉันจะไปฆ่าแกเลยเฮ้ย ดูก่อนสิเฮ้ยมันหายไปแล้วมันไม่จริงมันไม่จริงมันหายไปแล้ว พูดชัดเลย เออนี่อะไรอ่ะโอ้ยโยนที่นอนเข้าไปในนี้เลยอ่ะไหนดูซิมีอะไรเปล่าเฮ้ย ฉันฉันฉันสามารถเข้าได้โอ้ยฉันจะรู้หลังคาต่างโลกนี้มัน ช่างอะไรเหลือเกินโอ้ โอ้ยฉันลองเข้าบ้านเลยชี เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเขาจัด ที่นอนให้เขาอ่ะเฮ้ยต่อยฉันนะเด็ก เฮ้ยโอ้ยเจ้าคนกินนมไหมอ่ะ เฮ้ย ผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวนะ อะไรอ่ะ อะไรเนี่ย อีแค่มาทักทายแค่นี้ก็ไม่ได้ อี มันเป็นนี้ทำไมคนโลกต่างนี่มันมันมีปืนเยอะจริงๆเลย มีก็มีเยอะกว่าปืนฉันอีก นี่ฉันลองเข้าไปดูว่าในนี้มีอะไรเปล่านี่เข้าไปเลยโอ้มันมีมีโต๊ะไอติดอยู่นี่พังโคตรแม่งเลยอ่ะเออ ไหนดูสิเฮ้ย เฮ้ยเขาตัวแล้วเฮ้ย เฮ้ยเออสวัสดีครับผมผมคือบอกแต่มาเฮ้ยผมไม่ยุ่งแล้วเฮ้ยฉันต่อยตัวเองไม่นะ ว้ายไม่ต้องเลยฉันจะไปบ้านแล้วทำไม ว้าว โอ้นี่มันบ้านนี้เป็นบ้านฉันแล้วเย้ โอเคตอนนี้ฉันว่าฉันจะเสกรถหน่อยอ่ะโอ้นี่ไงโอ้ไฟอ่ะ เฮ้ยหมีเฮ้ยหมีผมรู้สึกเลยเนี่ย เออโดนต่อยตาย เฮ้ยหนอนเนี่ยแกหมี จะเป็นวันตายแก เฮ้ยโอ้ยฉันมีปืนสไนเปอร์เลยนะอย่าเฮ้ยพังเสาไทย เฮ้ยนั่นคือบอกแตงโม เออฉันจะมาพังทลายที่นี่โอ้ยอะไรแล้วจะมาใส่ของฉันเฮ้ยมีระเบิดไข่ด้วย มีระเบิดไข่เอ้ย ฉันหวังว่าเขาจะไม่ทำอะไรฉันนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นี่ดูเกมมาเสร็จแล้วอะไรฉันก็จะหนีอย่า เอ้ยมันสุดแล้วเฮ้ย เฮ้ยสวัสดี เดี๋ยวนะ เฮ้ยมาทำอะไรกันเนี่ย เฮ้ย มาทำเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ย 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 เกิดอะไรอย่างขึ้น เฮ้ยอันตรายเหรอ เฮ้ย คุณนายอำเภอเฮ้ยไม่ใช่แล้วคนละเรื่องแล้วไก่ เฮ้ย อ๋อคุณตำรวจไก่นี่เองโอ้สวัสดีครับคุณตำรวจโอ้ในโลกฉันไม่เคยมีตำรวจนี่โอ้ในโลกนี้มีตำรวจเฉย เฮ้ยเราจะนั่นมันอุบัติเหตุ เฮ้ยอัดเฮ้ยอุบัติเหตุเหรอ เฮ้ยไม่ได้แล้ว ไม่ได้ เฮ้ยนายเป็นอย่างเงี้ย โอ้ไม่นะฉันช่วยแล้ว เฮ้ยต้อง ต้องเสกที่นี่ออกมา ได้เจ๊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  เออเออ เออเขาไปแล้ว ไม่เขาล้ม เขาบาดเจ็บ ไม่ ฮะ หมอแน่แก มึงอามันหลอกฉันตายอี เฮ้ยไม่ทำไมเมื่อกี้ฉันกระโดดสูงเลย เฮ้ยมัน เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมฉันเข้ามาตรงนี้ได้ โอ้โอ้ผมขอโทษนะคุณตำรวจที่ผมติดอยู่ป่า ไอ้น้อยเนี่ยไอ้ไก่วีน อี วีนเก อี เฮ้ยห้องอะไรกันอ่ะเฮ้ย โอเคฉันว่าห้องนี้น่าจะเป็นห้องสำหรับใครบางอย่างนะ เฮ้ย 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 โอ้นี่มันกรงขังเนี่ยนะ เฮ้ย เออเออ เออ อันนี้ผมต้องเข้ากรงเหรอ โอ้ โอ้ไม่ผมอยู่ในกรง โอ้โอ้นั่งเล่นคอมดีกว่าโอ้ชิวๆเลย ชิวๆเอ้ยมันเข้ามาไงเฮ้ยคนเข้ามาได้ยังไงเฮ้ยกอริลลาเฮ้ยลาบูตองเฮ้ยลาบูตองเฮ้ยช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วยผมติดอยู่ในนี้ อี ใครก็ได้ช่วยผมด้วยเฮ้ยเออใครก็ได้ help me เออ help me เออ help me เออช่วยผมด้วยเออ เออจะได้กดไลค์คลิปนี้ด้วยเออเออทำอะไรไม่ได้เลย เออ เอ๊ะ ไม่เคยเห็นในวิดีโอนี่ สามารถเสกรถออกไปได้ โอ้ใช่ แล้วก็พวกเราก็จะขับเฮ้ย เปิดตรงนี้ เออไปดูสิ เฮ้ยต้องรีบหนี ออกจากสถานีตำรวจแล้วเออเฮ้ยรีบหนีก่อนเฮ้ยรีบหนีก่อนอ้า เออช่วยด้วยเออช่วยด้วยเออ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  เฮ้ยฉันจะจะจะช่วยด้วย ได้เวจีไก่ใจอยู่นะพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้ ช่วยไปด้วย ด้วย พี่ พี่ยา ทำไมเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นี่ชมชมชม ชมชมอ่าโอ้ไม่ รถไปได้ พลังรถ เย้สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน อี โอ้ยด้วยอ่า เฮ้ย เฮ้ยเป็นทำไมสถานการณ์เป็นแบบนี้ เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยในสุดฉันก็ชน เอาสู้แล้ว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  เย็นเลยอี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 อ้าอ้า อ้า อ้า โฆษณา โอ้ยโฆษณาโดนฆ่าตายเลยเฮ้ยตอนนั้นโฆษณา ขึ้นมาเฉยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถตู้นี่นะ เฮ้ยเครื่องบิน เครื่องบินฟรี เฮ้ย สถานีตำรวจเฮ้ยไม่ใช่แล้ว นี่มันที่เกิดเหตุนี่ เฮ้ยจำได้ เฮ้ย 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 เฮ้ยลงเฮลิคอปเตอร์ก่อน เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยเออ สวัสดีครับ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  โอเค ตอนนั้นผมขอเข้าหน่อยได้ไหมครับโอเค อะไรนะ เฮ้ย โอ้ต้องมีเขามีสองคนอยู่แล้วเหรอ เออถ้าฉันยิง ฉันยิงพวกเขาล่ะ เฮ้ยฉันฆ่าตำรวจเฮ้ยฉันฆ่าตำรวจเออเวรกรรมเวรกรรมแล้ว ไปที่เออนี่ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนไปที่นี่ไปที่นี่ก่อนเฮ้ยไปฉัน ฉันต้องหนีแล้วฉันต้องหนีฉันต้องหนี มอเตอร์ไซค์ของฉัน นี่เกมนี้บินได้ ตำรวจมาฆ่าฉัน จะมาจัดการฉัน ปืนฉัน โอ้ยไปหาสัตว์ ไปหาสิงโต เอาฉันไปหาสิงโตสิงโตมากินฉัน บ้านนี้พออยู่ได้ เฮ้ยนี่มันบ้านของเด็กเฮ้ยมันบ้านของสองคนนั้นนี่หว่าเฮ้ยฉันจะมาหาอะไรกินก่อนไม่มีอะไรกินเลย ทำไงดีทำไงไอ้พังเอาพังเข้าของพังเข้าของพังเข้าของ ทำไงไม่ได้แล้ว เอาพังดิพัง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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรนี่โอ้เจ้าไก่ตัวนั้นนะ ในนี้มันน่าจะมีอะไรหรือเปล่าไม่รู้พังเข้าไปพังพังพัง พังเข้าไปว้าว ว้าว อู้ อู้ ว้าว ว้าว นะ ไม่มีอะไรหรือเปล่า ว้าวเงียบสงบดิ โอ้ไฮ โอ้ ฆาตกรโรคจิตเหรอ เออ เมื่อกี้ฉันเห็นอะไรแวบๆหรือเปล่า ที่นอน อืมฉันว่าคุณนายควรสร้างที่นอนใหม่ให้ฉันนะ แล้วฉันจะเอาไปนอนด้วยเลย อู้ ไม่มีอะไรเลย อู้เงินฟรี อู้ถ้วยรางวัลอู้ที่นี่ ว้าวอุ้ย มันจะโผล่เข้ามาในนี้เลย ว้า อะไรเนี่ย ไอ้สูตรจาก ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นแล้ว มันจบกันสักที กินแตงโม กินแตงโมกินแตงโมกินแตงโม กินแตงโม กินแตงโม ว้าวว้าวช่วยด้วย ว้าวมีอะไรเกิดขึ้นว้าว ไม่ได้ เอา สำหรับแค่นี้ก็พอกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องผมด้วย